ตอนที่สาม การวิเคราะห์อาการเสียและซ่อมภาควิดีโอ ภาควิดีโอเป็นภาคที่รวมการทำงานของภาคขาวดำ ภาคสี ภาควิดีโอแอม และภาควิดีโอ detector อาการเสียที่พบ เช่น ไม่มีภาพ มีเสียงปกติ อาจเกิดจากหลอดภาพไม่ทำงาน ไม่มีไฟเลี้ยงไส้หลอดภาพ ให้ทำการตรวจวัดแรงไฟเลี้ยงไส้ที่หลอด flyback ถ้าไม่มีแรงไฟเลี้ยงแสดงว่า flyback เสีย หรือตรวจเช็คสัญญาณภาพที่หลอดภาพ ถ้าไม่มีสัญญาณให้กลับไปตรวจสอบวงจรภาควิดีโอ อาร์ จี บี ที่ขา ไอ ซี ภาควิดีโอ หรือตรวจเช็คสัญญาณ อาร์ จี บี ที่ขา ไอ ซี ภาควิดีโอ ถ้าไม่มีสัญญาณให้ตรวจเช็คภาควิดีโออาการช่องสัญญาณ เอ วี รับสัญญาณได้ปกติ แต่รับสัญญาณทีวีไม่ได้ให้ตรวจวัดสัญญาณภาพทีวีที่ ไอ ซี ภาควิดีโอ ถ้าไม่มีสัญญาณให้ตรวจสอบทางเดินของสัญญาณวิดีโอภาพเป็น blanking มีเส้นสะบัดกลับและภาพจาง ให้ตรวจเช็คแรงไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ ดี ซี ที่คอหลอดภาพ ถ้าไม่มีแรงไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ ดี ซี ให้วัดแรงไฟที่ flyback เมื่อวัดไฟที่ flyback แล้ว ยังไม่มีแรงไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ ดี ซี ให้ตรวจวัดแรงไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ ดี ซี ที่ capacitor filter หากตรวจวัดแรงไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ ดี ซี ที่ capacitor filter แล้ว ยังไม่มีแรงไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ ดี ซี ให้ทำการเปลี่ยน capacitor filter อาการสีเพี้ยนขาดสีใดสีหนึ่ง ให้ตรวจเช็คทรานซิสเตอร์ไดรฟ์สี และตรวจสอบแผงวงจรซึ่งอาจจะหลุดหลวม ภาพที่ปรากฏไม่มีสี ให้ตรวจเช็คสัญญาณสีที่ ไอ ซี ของภาคสีและอุปกรณ์ใกล้เคียง หรือตรวจเช็คแร่ผลิตความถี่ สี่จุดสี่สาม เมกะเฮิรตซ์ หรือตรวจเช็คระบบการเลือกสัญญาณสี อาการภาพมัวโฟกัสไม่ได้ ให้ตรวจเช็คซ็อกเก็ตหลอดภาพว่ามีสนิมทองแดงที่ขั้วหลอดภาพหรือไม่ ถ้าไม่มีสนิมทองแดง อาจเกิดจากปุ่มปรับโฟกัสที่ flyback เสีย อาการภาพมัว ปรับโฟกัสที่ flyback ไม่หาย ให้เปลี่ยน flyback อาการสีเหลื่อม ต้องทำการปรับวงแหวนแม่เหล็กที่หลอดภาพ อาการสีเพี้ยนมีสีม่วง สีเขียวที่มุมจอ ให้ทำการล้างสนามแม่เหล็กที่จอภาพ